วันนี้ติดตามข่าวในพื้นที่ของฉะเชิงเทรานะครับกับผมพรพิทักษ์ยุรรัตน์โดยติดตามรับชมนะครับข่าวแรกวันนี้นะครับกับทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้มีการกำหนดจัดกิจกรรมนะครับการประชุมผู้ปกครองในระดับชั้นปวช ปี 2 และก็ปี 3 นะครับและระดับชั้นปวส ปี 2 มีผู้ปกครองนะครับเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ โดยที่โดมวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราวันนี้นะครับได้มีการประชุมผู้ปกครองในระดับชั้นปวช ปี 2 และก็ 3 นะครับแล้วก็ระดับชั้นปวส ปี 2 โดยทางผู้ปกครองนะครับเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยได้มีว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเป็นประธานนะครับพร้อมกับกล่าวทักทายและก็พูดคุยกับทางผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษาในการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ ทางนี้นะครับการประชุมดังกล่าวได้มีทางคณะรองผู้อำนวยการได้พบปะพูดคุยกับทางผู้ปกครองนอกจากนี้ก็ยังมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านงานจราจรและงานปราบปรามนะครับได้เข้าร่วมพูดคุยกับทางผู้ปกครองในครั้งนี้ด้วยทางด้านว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้กล่าวว่าการประชุมผู้ปกครองนักเรียนดังกล่าวนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการพบปะระหว่างครูอาจารย์และก็ผู้ปกครองนะครับเพื่อเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจและข้อตกลงทางด้านกฎระเบียบต่างๆของทางวิทยาลัย นอกจากนี้ก็ยังมีการนำเสนอนะครับผลงานต่างๆของทางวิทยาลัยให้กับทางผู้ปกครองได้รับทราบ และนอกจากนั้นทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรายังเน้นย้ำนะครับมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยขอความร่วมมือให้มีการป้องกันและระวังตนเองโดยทางวิทยาลัยนะครับมีการจัดพื้นที่ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆที่กำหนดเอาไว้ของทางวิทยาลัยและภายในวิทยาลัยยังได้มีการขอความร่วมมือกับนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงนะครับบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันนะครับในเรื่องของโควิด -19 และฝุ่นละอองต่างๆในอากาศ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับมีการกำหนดจัดการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละ1ครั้ง ซึ่งภายหลังที่ทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้กล่าวพบปะกับทางผู้ปกครองเสร็จสิ้นแล้วก็ได้มีทางคณะทางด้านวิชาการสายต่างๆนะครับ พบปะพูดคุยแล้วก็ได้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพบปะพูดคุยกับทางผู้ปกครองในด้านงานต่างๆเพื่อให้ทางผู้ปกครองนะครับได้รับทราบหากเมื่อเด็กกระทำความผิดว่าจะถูกดำเนินการไปทางด้านใดนะครับ หลังจากที่มีการพบปะพูดคุยกันเสร็จนะครับก็มีการแยกย้ายโดยทางผู้ปกครองนะครับไปพบครูที่ปรึกษาของแต่ละระดับชั้นเพื่อให้ผู้ปกครองนะครับได้พบปะพูดคุยกับครูที่ปรึกษาของนักเรียนนักศึกษาโดยตรงนะครับเพื่อที่จะรับทราบถึงปัญหาต่างๆของนักเรียนแต่ละคนพร้อมกับหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมกันในอนาคตครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้ครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 นะครับ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานั้นจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาครับวันนี้ เป็นการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนระดับปวช 2 ครับปวช 3 และนักศึกษาระดับปวส 2 นะครับวันนี้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักครับมีผู้ปกครองนะครับให้ความร่วมมือวิทยาลัยนั้นมาเข้ารับฟังการประชุมผู้ปกครองประมาณ1,000 กว่าคนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของ นโยบายการมาตรการการดูแลนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งเรามีมาตรการหลัก6มาตรการนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองฉะเชิงเทราได้เข้ามาพูดคุยในเรื่องของวินัยจราจรนะครับแล้วก็เรื่องของ การก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ ซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะวันนี้เราก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของโควิด -19 นะครับซึ่งทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเราก็ยังได้มีการระวังป้องกันในเรื่องของโควิดอยู่นะครับเราก็ยังมีการสวมใส่แมส ช่วงที่เข้ามาวิทยาลัยนะครับทุกครั้งนะครับแล้วก็มีจุดที่จะให้ล้างมือมีเจลที่จะแอลกอฮอล์นะครับที่จะให้นักเรียนนักศึกษาล้างมือนะครับเพราะนั้นเราก็ยัง ต้องระวังแล้วก็ตามมาตรการของการควบคุมโควิด -19 ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะฮะทางพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองวันนี้ให้ความร่วมมือเข้ารับฟังเข้าร่วมประชุมผู้ปกครอง อย่างมากมายนะครับซึ่ง วิทยาลัยเองก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับซึ่งเราเองเนี่ยนะครับเราจะประชุมผู้ปกครองเองก็ภาคเรียนละ1ครั้งนะครับปีหนึ่งก็2ครั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ